ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็มากันแบบหน้าสดแล้วทุกคนก็น่าจะเห็นรูปปกกันแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะมารีวิวรองพื้นทำไมรอเรือดีขนาดนี้ <laughs> เอ้ย ดิฉันอยู่ present หน้าห้องบ่อยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะแบรนด์ NOVO คิดว่าห่างหายจากแบรนด์ NOVO ไปสักพักหนึ่งนะคะแต่ก็ไม่สักพักหนึ่งนะ เพราะว่าคลิปก่อนที่รีวิวรวมเนี่ยเรามีอายแชโดว์ของ NOVO นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรองพื้นซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาใช้เกือบทุกวันนะคะ แต่ว่าสลับกับอย่างอื่นที่ได้มีในกลุ่มไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะชวิง อันนี้คือ NOVO นะคะ Cream Muscle Oil Control Holding Makeup นั่นเองนะคะ กล่องจะเป็นสีเทาที่จะมีเหมือนแบบสลักทอง มีความอะไรก็ไม่รู้อะคือเราเห็นสักพักเราก็เลยสอยมานะคะ แล้วเขาบอกว่าเป็น Oil Control ด้วยเหมาะสำหรับคนที่หน้ามันแต่เราเป็นคนหน้าแห้ง จะใช้ได้ไหมนะ ใช้ได้ไหมนะนะคะ คือด้านในเนี่ยขวดก็จะเป็นเรียบๆนะ แต่ปาว่ามันก็เก๋ๆดีนะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นขวดแก้วนะคะ แล้วก็ฝาก็จะเล่นลวดลายแบบนี้ เอาตรงๆนะ พูดตรงๆว่าเราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยไป ก๊อปปี้เลียนแบบ แรงบันดาลใจเหมือนแบรนด์ไหนหรือเปล่า เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเราเห็นอันนี้ ของแบรนด์ La Mira นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์จีนเหมือนกัน ก็ทำลักษณะแบบนี้ ก็คงจะ เราก็ไม่รู้เขาอยู่ในอุตสาหกรรมการแบบว่าแรงบันดาลใจกันทั้งนั้น <laughs> นะคะ โอเค ปาล์มซื้อเบอร์ 02 มา ซึ่งเขามีอยู่ 2 สีนั่นเองคือ 1 และ 2 ดิฉันก็เป็นมนุษย์เบอร์ 2 จริงๆเบอร์ 1 ก็ใช้ได้นะ เพราะว่าเบอร์ 1 มันก็จะเป็นความขาวที่ไม่อมชมพูแต่เป็นขาวแบบขาว ฉันคือขาวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ใช้ได้แหละอะไรเงี้ย อันนี้เขาบอกว่าเบอร์ 2 natural white เป็น natural นะ แต่ว่าก็ white ไง นะคะ อันนี้มันขนาด 30 กรัมนะคะ เราจำราคาไม่ได้แต่ราคาไม่ถึง 90 บาท หรือ 90 บาท อะไรสักอย่าง คือไม่ถึง100อะพูดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อก่อน ซึ่งเนื้อเนี่ยปาล์มค่อนข้างรู้สึกว่า มันมีความเข้มข้นเลยนะอะเนื้อเป็นแบบเนี้ย คือพอหยดลงอะมันไม่ไหล ไม่เยิ้ม คือเขาเรียกว่า คือพอหยดลงอะมันไม่ไหล มันจะเป็นเนื้อที่แบบเกาะติด แต่ก็ไม่ได้แบบว่า ติดขนาดนั้นอะยังจะมีความเหมือนเคลื่อนตัว แต่ก็เคลื่อนตัวในประมาณที่ ไม่เยอะน้อยๆนะคะ เราเดี๋ยวปะสีให้ดู นะคะ นี่คือสีเบอร์2นะคะ Natural White จริงๆเนี่ย คือมันก็โทนเหลืองนะ มันก็สามารถใช้ได้สำหรับผิวปาล์มที่เป็น NC 20 ของรองพื้น MAC นะคะ ใครแบบผิวประมาณปาล์มเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ ก็มันจะ warm warm เขาก่อน เดี๋ยวจะลงที่หน้าเลย ซึ่งหน้าปาล์มอะ ไม่ค่อยมีอะไรยกเว้นมันจะเป็น ความอุ้ยลูกขาวนะคะ เป็นความเหมือนแบบว่ารอยคล้ำใต้ตาที่ช่วงนี้นอนดึกมากนะคะ แต่ก็ตาไม่ได้บวมมากเพราะว่าใช้ eye cream ของลังโคม แต่ว่าลังโคมคงแบบ ถ้าจะนอนตี 4มึงก็ไม่ต้องใช้กูก็ได้ไหมอะไร <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็หน้าอื่นๆก็จะมีรอยกระเนี่ยนะคะ กระเนาะประมาณนี้ แล้วก็รอยสิวอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ เดี๋ยวมันจะลงให้ดูครึ่งหน้าก่อนก็แล้วกันนะคะ มันเป็นโทนเหลืองมันก็ดีนะคะ แล้วก็ใช้กับฟองน้ำที่คุณมีค่อยๆแบบ ตบๆๆลงไปอย่างเงี้ยสำหรับตัวปาล์มปาล์มว่ามันแบบ ปกปิดดีแล้วก็เป็นงานผิวที่โอเคเลย คือเนื่องจากว่าปาล์มหน้าแห้งใช่ไหมเขาบอกว่าเป็น oil control ปาล์มไม่ลงแป้งเลย หรือว่าซับแป้งน้อยมาก คือปาล์มเป็นคนแบบกลัวการแบบลงรองพื้นแล้วลงแป้งมาก เพราะว่า ปาล์มยังหาแป้งที่ทำให้ปาล์มไม่คราบไม่ค่อยได้อะนะ ซึ่งก็จะมี Q Place Pore Ring ซึ่งอยู่ที่กรุงเทพไม่ได้เอามาด้วยนะคะ เนี่ยเห็นว่าเป็นผิวมาก คือแบบว่า ผิวดีแล้วก็ไม่ได้ดูขาวจนเกินไปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราบิวเพิ่มอย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่ม coverage เข้าไปนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นงานผิวที่สวยมาก คือดูดิเห็นปะเป็นความแบบผิวผิวอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยที่อยากให้ดูเลย2ด้านนะคะ before after คือมันเหมือนแบบเพิ่มเขาเรียกไงปรับให้หน้าเรามีความกระจ่างใสขึ้น แล้วก็เหมือนแบบว่าช่วยพรางพวกรอยคล้ำรอยแดงอะไรไปได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งมันบิวเพิ่มได้นะคะ ก็มันจะได้งานผิวแหละนะ ซึ่งปาล์มเป็นคนแบบชอบงานผิวอะไรเงี้ย เพราะว่า เราไม่ได้เป็นคนแบบรอยสิวเยอะ หลุมสิวเยอะ แล้วต้องการเหมือนการปกปิดอ่ะ คือหลายๆคนจะแบบพี่ใช้รองพื้นอะไรก็ว่าดีไปหมด เอาหน้ากูเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรให้ปกปิดมึง ต้องการอะไร คือเข้าใจไหมว่าคนรีวิวคือคุณต้องดูว่าพื้นผิวของคนรีวิวอ่ะเขาเป็นยังไง บางคนเป็นคนแบบสิวเยอะมาก เขาก็ต้องการความแบบว่า full coverage รองพื้นอะไรที่มันแน่นหนัก คือแบบ คือยังไงอ่ะ แน่นๆเพื่อปกปิดรอยสิวของเขาได้อะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนเป็นคนที่หลุมสิวเยอะ เขาก็ต้องการการที่แบบเบลอรูขุมขน เบลอรอยสิวอะไรของเขาไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในผิวของเราอ่ะ ทุกคน มันแบบไม่มีอะไรที่เป็นจุดบกพร่องบนใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นรอยสิวรอยแดง กระอะไรก็มีแบบน้อยๆอ่ะ ฉะนั้นมันก็รู้สึกว่ามันต้องการงานผิว ต้องการอะไรที่มันเป็นผิวๆ ซึ่งส่วนมากรองพื้นที่เลือกมาก็เป็นงานผิวนะ แบบเผยผิวจริงอะไรเงี้ย แค่แบบว่า แค่ปรับให้หน้าเรามีความกระจ่างใสขึ้นเล็กน้อยก็เพียงพอแล้วอะไรประมาณนี้ เห็นว่าเนี่ยลงไป layer แรกอะรอยกระมันจะยังแบบว่ายังมีอยู่นะคะ แต่ว่าผิวเนี่ยสวยมาก คุณจะเห็นถึงความแบบว่าหน้าฉ่ำนะคะ หน้าฉ่ำแบบดีอะหน้าฉ่ำแบบผิวสวยดูแบบดื่มน้ำ8แก้วต่อวันหรือว่า ประมาณ6ลิตรเลยนะ แต่ปาล์มก็จะขอบิวเพิ่มในช่วงที่เป็นแบบว่าใต้ตาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เอาออกมานิดเดียวแล้วก็ลงช่วงใกล้ๆใต้ตานะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ช่วงกระนิดหน่อยอะไรเงี้ย ช่วงแบบอดีตรอยสิวที่มันไม่ค่อยมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลายคนถามว่าเฮ้ยพี่ ใช้อะไรทำไมถึงไม่ค่อยเป็นสิวเลย คือปาล์มเชื่อว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ด้วยแหละ คือบ้านปาล์มเนี่ยตั้งแต่สมัยยายแล้วนะ คือทุกคนหน้าไม่เคยเป็นสิวเลยอะปาล์มคิดว่ามันมีส่วนนะคะ แล้วก็ตัวปาล์มเองไม่ใช้ครีมในเน็ตนะคะ มันก็เลยไม่มีสิวอักเสบสิวสเตียรอยด์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่เอาจริงๆล้างหน้าไม่ได้สะอาดนะ <laughs> เอาจริงคือแต่ว่า จะแบบว่าเช็ดโทนเนอร์บ่อยอะไรเงี้ย มันอาจจะมีความช่วยด้วยอะไรเงี้ย เช็ดโทนเนอร์ทั้งแบบว่าก่อนแต่งหน้าไอ้แล้วก็แบบหลังอาบน้ำเสร็จหลังล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่ามันคงมีส่วนช่วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้หน้าไม่ค่อยเป็นสิวนะคะ แล้วประจวบกับไม่ค่อยแต่งหน้าเยอะด้วยแหละ มันก็เลยเหมือนแบบว่ามันก็เลยไม่ค่อยเป็นสิวอะไรเงี้ย เนี่ยพอบิวเพิ่มไปก็ยังได้งานผิวอยู่ที่สวยงามหรือเป็นเพราะว่าเราสวยอยู่แล้ววะ เฮ้ยมีความสวยอะ <laughs> ยังไงเฮ้ออะไรเงี้ย ก็จะได้การปกปิดที่เพิ่มขึ้น แต่ก็ยังเป็นแบบงานผิวที่เราค่อนข้างปลื้มนะคะ เดี๋ยวบัมจะลงที่คอแล้วก็ไปแต่งหน้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะทุกคน ปัมก็ไปแต่งหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เป็นลุคนี้นะคะ มีความแบบนูดมากสวยมากเลยไม่คิดว่าตัวเองจะแต่งหน้าสวยขนาดนี้นะคะ คือวันนี้เนี่ยปัมใช้ไอตัวซัก ตัวนี้ค่ะที่เขาฮิตกันใน IG อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นกระปุกอะไรอย่างเงี้ยปัมซื้อมาทั้งหมด3สีเลยนะ เดี๋ยวปัมจะมารีวิวให้ดูนะคะ แล้วมันแบบเนื้อมูที่สวยมากเลย ก็เลยได้เป็นแบบลุคนี้ตาแก้มปากนะคะเดี๋ยวเราจะพูดถึงรองพื้นของ NOVO นั่นเองนะคะว่าเอ้ยใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับตัว Cream Muscle นะคะ ก็เฮ้ย ลูกแย่งซีนอีกแล้วนะจ๊ะ คือแบบหน้ามีความแบบว่า สวยอ่ะ อันนี้คือปั๊มเซตด้วยแป้ง Barbie X Egrip ตัวนี้ ซึ่งเบอร์รูขุมขนดีมากนะคะ ตัวนี้คือแบบว่า คือผิวสวยมาก ผิวเป็นแบบว่าราชินีกลืนคุณหนูผิวสวยเวอร์คือเราก็แบบว่าสบายหน้ามาก คือปั๊มลง2 layer นะคะ แต่เป็น layer แบบบางๆทั้ง2 layer เลยไม่ได้ลงหนักนะคะ ก็จะให้การปกปิดที่ลักษณะคือสำหรับผิวปาล์มนะ อยู่ลักษณะคือแบบดีเลยนะคะ เพราะว่าตัวปาล์มไม่ได้มี อะไรมากมายนะเราก็ไม่ต้องการการปกปิดแต่ถ้าใครเป็นคนที่หลุมสิวรอยสิวเยอะอันนี้ก็ไม่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการงานแบบ full coverage นะคะเนี่ยผิวมันสวยอะฉันอยากจะแบบ สวย อยากแบบตื่นขึ้นมาหน้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องใช้แอปอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบสวยงามมากผิวสวยจริง แล้วก็ จะไม่ได้ขาวมากสำหรับเบอร์ Natural White เบอร์ 02 นะคะ ก็จะเป็นโทนขาวเหลือง ซึ่งสำหรับตัวปาล์ม NC 20 รองพื้น MAC เนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ มีความเนื้อมีความแบบเข้มข้น คือมันไม่ได้เหลวใช่ไหมมันเข้มข้น แต่ว่าพอลงกับหน้าแล้วมันมีความบางเบามาก มันเกลี่ยง่าย มันแบบซึมลงผิวได้ไว แล้วก็ได้งานผิวที่ฉ่ำแบบว่าเหมือนดื่มน้ำมา8แก้ว มันเป็นผิวแบบสวยฉ่ำนะคะ อันนี้ลงไฮไลท์นิดเดียวนะคะ แต่นอกเหนือคืออันนั้นก็คือเป็นตัวของรองพื้นหมดเลย ซึ่งแบบผิวมันสวยมากจริงๆนะคะ เราไม่ได้แบบว่าคาดหวังว่ามันจะทำให้ผิวเราสวยขนาดนี้นะคะ แต่พอใช้แล้วค่อนข้างจะปลื้ม แล้วก็ระหว่างวันเนื่องจากว่าปาเป็นคนที่หน้าแห้ง แต่ว่าเป็นคนขี้ร้อน แล้วเวลาออกไปทำงานปา work from home อยู่ที่บ้านใช่ไหมออกไปทำงานที่ห้องรับแขกเนี้ยห้องรับแขกจะมีแค่พัดลมตัวใหญ่ตัวเดียว ซึ่งมันก็จะร้อนอบอ้าวมาก ตัวเนี้ยก็ยังอยู่ที่หน้านะคะ แต่ว่าหน้าก็จะมันย่องเลย เพราะว่าแบบว่าปั๊มเซตแป้งนิดเดียวนะคะ ระหว่างวันอะไรเงี้ย มันจะแบบโหมันย่องเลย แล้วพอซับหน้าออกมา ตัวของ Foundation นะคะ ก็ติดออกมาจากทิชชู่ปาล์มลืมถ่ายรูปขออภัย คือติดออกมาจากทิชชู่อยู่ แล้วพอซับแป้งด้วย e g r i p s หรือว่าตัวอื่นๆ ก็สามารถไปต่อ คือมันก็จะอยู่ติดทนไปอีกอะไรเงี้ยนะคะ โดยรวมคือบอกเลยว่าปามชอบมากนะคะ คือปามรู้สึกแบบเฮ้ยเป็นรองพื้นอีกตัวที่ดีเลยทีเดียว คือช่วงที่ผ่านมานะปามใช้รองพื้นอะไรก็ดีหมดไม่ว่าจะเป็น MAC เอย MKUP เอยอะไรบาบาบาคือเหมือนแบบเข้าล็อกผิวเรามาก คือทำให้ผิวเราสวยแล้วมีความติดทนที่ดีสำหรับคนผิวแห้งแล้วหน้าระหว่างวันเนี่ยไม่ crack ไม่คราบไม่ขุยแบบปลื้มใจมาก หรืออาจเป็นเพราะว่าเราลง skincare เยอะ เราลง skincare ดี มันก็เลยยิ่งทำให้ตัวรองพื้นอ่ะมันแบบมีประสิทธิภาพดีขึ้น อันนี้มันคือ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะ คือเหมือนแบบถ้าคุณบำรุงดีอะไรเงี้ย ตัวรองพื้นมันก็จะทำให้เกาะติดกับผิวดีด้วยเหมือนกันนะคะ สรุปให้ฟังเลยว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวนี้นะคะ รองพื้นตัวนี้อย่างแรกค่ะ ราคาถูกไม่ถึง 100 บาทคุณได้รองพื้นที่ 2 เป็นงานผิวฉ่ำบางเบานะคะ ปกปิดได้ลักษณะคือ light to medium ซึ่ง medium มันก็แบบขนาดแบบ medium แบบแตะ9มานิดนึง ไม่ได้ medium แบบ medium ขนาดนั้นนะคะ build ไป full coverage ไม่ได้นะคะ ใครที่เป็นคนหลุมสิวเยอะ รอยสิวเยอะ มีริ้วรอยต่างๆ มากมายนะคะ ก็ อยากจะบอกว่าให้คุณใช้ primer ควบคู่หรือแป้งผสมรองพื้นอะไรก็ได้แล้วแต่ควบคู่นะคะ ถึงจะไปกับเจ้าตัวนี้ได้ แต่ถ้าใช้เดี่ยวๆไม่รอดนะคะ ระหว่างวันคุมมันไหมสำหรับตัวปาล์มที่เป็นคนผิวแห้ง แต่ว่าขี้ร้อนมากนะคะ ไม่คุมมัน เขาบอกว่าเป็น oil control แต่ไม่คุมมันสำหรับตัวปาล์มนะ คือมันหน้ามันย่องไปหมดเลย คือแบบเหมือนทอดไข่ได้เลย แต่พอซับหน้าออกมาก็ถือว่าโอเคนะคะ ยังจะแบบตัวรองพื้นยังติดอยู่ที่หน้านะคะ ไม่ได้หลุดออกมาหมด แต่ก็หลุดบ้างเล็กน้อยนะคะ ติดทน long wearing ไหม คือปาล์มลองใช้แล้วมันก็ถือว่าติดทนได้ ลักษณะคือดี คือดีเลยนะ คือเหมือนแบบ คือถึงแม้ว่าซับออกมา มันจะหลุดติดทิชชู่มา แต่ในส่วนอื่นก็ยังจะอยู่ติดทน คืออยู่ติดทนมากกว่า 6 ชั่วโมงแน่นอน แต่ถ้าคุณเป็นคน adventure หนักๆไอ้คือ activity หนักๆ แล้วก็ adventure ด้วยอะไรเงี้ย ก็จะบอกว่ามันไหล มันเยอะ มันคราบแน่นอนสำหรับตัวนี้นะคะ แต่ว่าก็ใช้ได้แหละสำหรับคนที่ถ้าต้องการใช้แล้วก็ไปใช้ควบคู่กับ primer กันหรือแป้งผสมรองพื้นอะไรเงี้ยที่มันช่วยทำให้เมคอัพมีความติดทนมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่อยากลองใช้แต่ในความผิวแห้ง เราพูดกันสำหรับคนที่หน้าแห้ง ใช้เหอะดีผิวสวย อย่างที่ทุกคนเห็นว่าผิวมันสวยมาก work from home เบาๆ สวยๆ แต่งหน้ากรุบกริบอะไรอย่างเงี้ยคือผิวสวยมากจริงๆ ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นราชินีกูยังไงก็ไม่รู้ <laughs> มีความแบบเอ้ยสวยผิวสวย คือเทียมากผิวสวยมาก แต่ถ้าใครเป็นคนผิวเข้มก็แบบขอโทษด้วย ขอโทษทำไมดิฉันไม่ใช่เจ้าของแบรนด์ก็คือ มันไม่มีเบอร์ที่เข้มกว่านี้นะ ก็ต้องขออภัยน้องๆที่ผิวสองสีอะไรเงี้ย คือพี่รู้สึกว่าอยากจะแนะนำพวกแบบแม็กที่มันเป็นแบบรองพื้นที่เขาผิวเข้มใช่ปะเราซื้อแบบนั้นมาสักขวดหนึ่งแล้วมาผสมกับอันเนี้ยก็ได้นะ เพื่อให้มันได้สีผิวตัวเองแล้วจะได้ใช้ตัวนี้ไปด้วยอะไรเงี้ย แต่แบบบางคนก็ไม่อยากซื้อปะเอออะไรอย่างงี้นะคะลองดูนะคะ ลองหาดูใน Shopee Lazada IG Twitter Fanpage อะไร Facebook อะไรเขามีขายหมดเธอ search ชื่อเลย เพราะว่ายังไงฉันจะให้ชื่อเธอไป search อยู่แล้วนะจูทุกคนก่อนที่จะไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แจ้งเตือนกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยก็จะยิ่งดีจะได้แบบมีคลิปใหม่แล้วก็จะได้แบบมาเจอกันนะคะ แล้วก็ฝาก follow นะคะใน IG Twitter Parm Pamalee8 แล้วก็รีวิวจ้า by Parm Pamalee8 ในแฟนเพจด้วยนะคะ ก่อนจะไปขอชมมีคอมเมนต์ชมเราสักนิดว่าเฮ้ยวันนี้เราสวย <laughs> สวย สวยไม่ไหว <laughs> โอเค วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ กลับมาเจอใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีค่ะ บ๊ายบายต้องหวานไว้เพราะว่าเป็นคน